เอามารวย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 
มันลงไประเบิดในน้ำมันแบบผม มันหล่นแน่
เฮ้ย มาถึงเอาเลยเลย
ครับโอ้ย
แล้วคนนี้เขาไม่ไหวกัน
อ๋อนั่นแหละลำเดียวกันคนเดียวกัน
ลำนี้ว่าที่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่ง จัดการ
กระโดด
ว่ายน้ำครับ
ตะขอพี่เมียตะขอนะครับ
ตกใจชิค ขอดิ
ยังไม่ถึง
ตีก่อนได้เปรียบนะ
ตีก่อนนะแล้วกันเราตีก่อนได้เปรียบนะ
ยังไม่เจอท่าน
เด็กแคทมาอีกแล้วครับแคทลิ้น
รุ่นนี้มันกินดีจริง
ลิ้นเยอะครับผม โอ้โหแล้วครับ
ไม่นี่ไม่เกี่ยวอย่าจิกนะอย่าจิกนี่มันคนละยี่ห้อนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะอย่าจิกยัง โดนอยู่ว่า ยี่ห้อไหนจะกิน
มาแล้วครับขาวๆมาแล้วครับ
108
ตะขอมาแล้วเว้ย
กัดสองสามทีกว่าจะติด
ไปส่งนู้
บ๊อบ โอเคเรียบร้อยตัวแรกมาแล้ว
แค่อีกแล้วครับผมในกล้องนะ
ก็อยู่นี่ครับ <laughs> นี่ เอาโดนโอ้ยหลุดโอ้โห
นี่วะครับสายผม
โหหลุด
ตลาดวุ่นวายแล้วคราวนี้
ตลาดวุ่นวายแล้ว
ครับเริ่มแล้วครับ
สวัสดีครับผม ผมช่อง1ล้าน Channel ครับ ช่วงนี้กำลังวุ่นวาย มากับทีมงานเด็กหนีเรียนนะอีกตามเคย ได้ไปแล้วหนึ่งตัว จับแล้วเปิดหัว
แก้มนะครับ
ทีมงานนี้จะเหมาะทั้งปีอะ
เหมารายปีเลยไหม
<laughs> มารู้ทั้งปี โอเคโอเคปลากำลังชนมุนวุ่นวายครับ เดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้ตัวต่อไป
ตากวิ่งสิ
เฮ้ย อีสากโอเนี่ย ไม่มาไว้เอ้ย
กัด กินน้ำเลย
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยประสาก
เอาหนุ่มมาแถวเลยนู่น
ไปสักอะ
เออนู่นนะมาตามพี่มานะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ฝากก็เอา
ตามดูสวน
เฮ้ย เฮ้ยใครเอากัดเว้ย
แพ้แล้ว
ไม่หลุด
เอ้าจิกก็กิน
บอกเอ้ย
อะไรพี่ก็
อะไรพี่โก้
ซ้ำหลายรอบนะ
ซ้ำ
อัดซ้ำเนี่ย
นี่มันเบาแต่ว่า
ตะขอตะขอ
อินทรีครับ
โอ้โหว่าเราจะเปิดหน่อยไม่ได้เปิดเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวจิกใส่จิก
บอกแล้วมันต้องกินข่าวคนแรกวันนี้
อ๋อพี่โก้อินซีแล้วแหละผมว่า
ไอ้คิดโดน
โอ้กัดแคท
ผมจะยกขึ้น
จิกกินวะ
เปล่าครับจะยกขึ้น
เบรกหนักเกินอีกแล้วกู
เอาละ เบรกอีกแล้วมันกินกันเอง
ไม่ได้ตั้งเบรกไง
พี่โก้มายัง
พี่โก้กำลังขึ้นมาใจเย็น โมเล่เว้ย
วันนี้มันต้องกินก่อนลง แต่เปลี่ยนโมเล่แล้วอะ
เอาแยะ
นี่ โมเล่ต้องมาแล้วหมอ
เอาไป
น้อยสักน้อย
เนยโมเล่นี่ก็โมเล่
กินไอ้หนู
LF วับ
มันไม่หน่อยใช่ไหม
วับโอเค
ไปหยิบเลยกัดแคท
ตามมากัดหลังล็อกต่อตีเลย
เมื่อกี้ก็สวนทีแรกมันหลุดไปแล้ว มาซ้ำ
สับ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  สับ กินไหม
เอาเลยเลยนะ
ไม่แหลกว่ะ เจ้าเลยเข้าเลย
สากเลยเหมือนสากว่ะ
พันคนแข้งเนาะ
สั่นแล้ว
แคสเลย
เฮ้ยไม่สากแล้วมั้งพี่เงาอย่างนั้นสะบัดปากอินทรีใส่สวยด้วยโอ้เต็มคำว่ะ
ใส่ช่วยด้วย
สับก่อนสับก่อนบับเอาขึ้นก่อนโอ้ย
โอ้ มากันใหญ่แล้ว
อัน
มากันน่าดูเลย
ตลาดกำลังวุ่นวาย
เอาหน้าดูอ่ะ
โอ้โห
เหยียบพัน
มึงกับกูเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ที่หนึ่งด้วยเปล่า
<laughs> ยังไม่เลยกู ยังไม่ไล่เลย
เราสาม
ที่อยู่บนมัน
กัดสองที
ที่อยู่บนทิศป่ะเฮ้ยตัวเดียวกันตัวนักกัน
ไม่ใช่ตัวทางกระตีแล้วพี่
อยู่ป่ะชิดอยู่ป่ะ
กัดสองทีไม่กล้าวัด กัดผมคิดดิ สองทีไม่ติดวะ
คงหลุดมือ
ปูตัวนี้ตายซะแล้ว
วันนี้เหยื่อแคทมาแรงว่ะแคทลิ้นนะ
ยังอยู่ห่างครับ
ค่ะ บับ
โอ้โหโดด
เฮ้ย เฮ้ย
เอาถือเหรอยกดิไม่ต้องยกคือพี่
อย่ายกปากสูง
อืม
อยู่พอแล้วพี่ลาก ต้องกัดสองทีเฮ้ยติดซ้ำเลย
หุยหุย
มีไซส์มีไซส์
คืออะไรคืออะไร ไอช่อนดูสิ
มันต้องอินซีดิ
อินซีวะ
ข้าวว่า
โอ้ ใส่รอยไม่กินว่ะ
เปลี่ยนมั่ง
อุ้ยใส่สวยด้วย รถ
แล้วเหมือนเดิม
นี่
นี่
ปล่อยไปแล้วนะ
เป็นยังไงล่ะ
นี่
นั่นแหละอย่างเงี้ย
หลังจากที่ไต่เข้าส้วมเสร็จ
ยังไม่ทันล้างตูดเลย
อืม
โอ้เปิดจ้องมาเปิดก๊อกอีก
เฮ้ย
ตัวตกน้ำไง
จับกันใหญ่
ไม่ได้ซี
ฮะ
ว่าเป็นหนึ่งเป็นซีนเรื่องไอ้ลากรถน้ำอ่ะ
ดีนะ
เขาจะแค่กระโดด
ยิงข้างบนเลย
เฮ้ยแขกโดนแล้วเหรอ
อันนี้โดนจริงกระชากพุทธเลย กัดตบปุ๊บ
ขอครับ
เฮ้ยเรามารู้จักอินซีเว้ยวันนี้เว้ย บัฟ นิ่มๆ
ตบปุ๊บเลย
ตัวที่7ใช่ไหม
ครับ โอ้เดี๋ยวรับสิ ยังแล้วกู
ไม่เห็นวิ่งจะแว่งเลย
เดี๋ยววิ่งข้างเรือ
ดึงขึ้นไป
เฮ้ยสะบัดอยู่อะ
ดีเปล่า
สะบัด มีสีกระซาก มาดอขวาง ไม่ขวางมันสะบัดขวางแล้ว
เห็นว่า
ไม่มาเลย
มาแล้วสะบัดอยู่
ไม่ข่าวมันเห็นไหม
เม็ด
นู่นขาวๆมาแล้ว
โอ้
ดำมาเลย
โอ้โห เก๋า
ไอ้เก๋า
เก๋า โอ้โหแม่
ทำ
คิดไม่ซีไงเกี่ยวซี
โอ้โห ไม่ใช่สีก็ เก่าก็เอาอยู่
โอ้เก่าไปขโมยแล้ว
โอ้
ไป
ไป
เรา
ขึ้นใหม่
ยังไม่เสียงดังเลยนะ
แขก ไม่รอพี่มั่งเหรอ
ไม่รอรีบ
ไม่พูดด้วยนะปกติโอ้ยกัดกัด
เฮ้ยกัด
นี่
เงียบเลยนะ
อ๋อตกใจ
ปกติเฮ้ย
ไม่ได้เสียวอยู่
เฮ้ย กิน
กิน
เอาไอ้โตไอ้โตเอาส่วนไอ้โตเอาเอา
โตเอา
ไอ้โตเอา
กัดไหมนี่โต๊ะเพื่อนมา
เฮ้ยเข้า เยี่ยม
ไอ้โต
ต่อสายเลย โอ้ยโต๊ะเต็มเลย
เฮ้ยโตเต็มเลยว่ะ
เอาไหม
โอ้ยผูกฝังอีก
เอาผูกเลย
โอ้ยโหแน่นเลยนะไอ้โตนะ
เอา
เยอรมันเนี่ย
เดี๋ยวเอาก่อนเอาตรงนี้ก่อน
เอามาเร็วโอ้ยยังไม่ขึ้นสักคันเลยเนี่ย
ยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวก่อนดิ อันนู้นอะไรอ่ะอินซี
อีซีครับ
เอออินซี
มาถึงแล้วพี่เนย
โอ้โหไอ้โต้กินซะก่อนด้วย
มีเสียงแล้วมาถึงแล้ว
ขอบคุณครับเลยโอ้โห
ขอบคุณครับพี่โอ้โห
โอ้โห
เอา ไอ้โต้ก็เอาเดี๋ยวสิแป๊บเดียว
คิดจับสังที
อยู่ในน้ำ
อ้าว
ลอยไปรอบมันก็ได้
ฮะ
ลอยไปรอบมันพันแล้ว
อ๋อ
ไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วคนได้เอาไปเร็ว
สวย
สวยโลก
บัฟบัฟ บัฟ
โอ้ยไม่โดนมัน
บัฟ
ไม่นิ่งอ่ะ
เออ
ได้แรงอ่ะ
ได้แรงไอโตเนี่ย
โต้ได้แรง
ต้องสะบัด โก้ไป
เดี๋ยวเราตรงเยอะก่อน เหยื่อตายจิบ
โอ้โห
เป็นอีโต้กู
โอ
ถ้าเป็นสน็อกเก็ตนะวะ
้ย
ไปอีกแล้ว ยอมหยดตี ดีแล้วไม่เอา
โอ้ไปพุ่งเลย ตามมาเนี่ย
วับพี่โก้วับไหม เอาแล้ว
ปืนไปด้วย
โดด
เอาไหม
วันดิ โอ้โห ปลา ตาม
ความมันใช่ไหม มันไม่ยอมลงยกมือ
ขอสับหน่อย จะพันกันแล้ว
มายัง
อ๋อ
ตัวไหนขึ้นก่อน ตัวไหนขึ้นก่อนเอาก่อนนะ
ระวัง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 ไอ้ดิวิตตาจอพี่
เข้าแล้ว
ติดแล้วติดเข้าตาจอแล้ว ระวังก่อน
เอาสิเบอร์ที่ไข่
ดูแล้ว
ถึงเปิดสิ
มาแล้วของพี่โก้มาแล้ว
ไว้
เอา ตับ บับ
โอ้ยมีค่าเบนเนี่ย
โอเคมาฮีมาฮี
ก็อยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยก็ตัวสวยวะ
มีการมั้งเปล่า
โดน
อันนี้พี่ไป หันคันวางนี้
สกอร์เปียนยอมเป็นนี่ เปียนเจ็บ
ไป
เกิน
โอ้โหตัวสวย
สกอร์เปียนเจ็บ
อันนี้ลงไปก่อนนะ เดี๋ยวผมแค่กัน
เอาคีเปอร์คีบปากก่อนที่หนึ่งค่อยเอาตะขอไม่งั้นจับยาก คีเปอร์แดง
จับไงวะ
ก่อนบึงคีบนก
ครับ อยากให้ของให้ผมเลย
เกี่ยวอะไรว่าไอ้แหล่หรือถูก
นั่นแหละอีแหละ
คิดหมดเลย
โอ้ มองไม่เห็นตัวเบ็ดเลยแล้ว
คิวเว้ย
มันโดยเฉพาะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่หนัก
อ้าวอินซีมาได้ไงวะเนี่ย ตกไอโต้ชัดโอ้โห
หัวแถวน้ำห้า
ยังไงวะ
เอามายังไงเนี่ย
เฮ้ยโดนซบเยอะไปแล้ว ก็ยังอยู่
ว่าแล้วไม่โดดอ่ะ
เป็นเพราะปลาแขกเลยนั่นแหละ ไม่งั้น
ใส่ด้วยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยมาแล้วเว้ย
ของแรงเว้ยของแรงเว้ย
เดินออกแค่เลย
โอ้ย
กัด
เฮ้ยเฮ้ยกัด
ตรงนี้เอง
ตามมากันแล้ว
เออ โอ้ยไม่กล้าวิ่งแรงไง ติดเรือ
หัวโดนเว้ยหัวโดน
เขาบอกให้ คุยกับเขาใช่ไหม
เดี๋ยวเอาเบอร์คุยเขา
เฮ้ยใหญ่เหรอ
ใหญ่ใหญ่
ไม่ก็ฟางแล้วเนี่ย
ก่อนมันต้องใหญ่กว่า
มันต้องใหญ่ก่อนเด้ก่อนจะฟางอะ
ใหญ่มาก
แม่ไอ้เฉย
อีต่ำกัดใกล้เรือไม่กล้าวิ่ง
ฟังเลยด้วยพี่เนี่ย ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยยัง40อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยออกข้างออกข้างไม่เป็นไรหรอก ออกข้างออกข้างไม่เป็นไร แขกโดนเนอะ เฮ้ยมันยังออกข้างเลยสากไว้ ออกข้างไม่เป็นไร เดินมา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  เดินมา จะวางไปจักเหรอ เห็นป่ะ เฮ้ย พี่โก้โดนไหม
เออข้างบนเนี่ย
เฮ้ยพี่โก้โดนบนเฮ้ยเอ็นซีตัวเนี้ยข่าวว่องเลย
โอ้โห
เอาหลุดเลย
เอา
เอาขนุนกิน เอ้ยทำไม่ถูกเลยกูเอาตะขอมา
โอ้โห
ข้ามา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  เสีย ไกลถึงยัง
เฮ้ย
อะไร
อินซากอินซาก
เอาอะไร
ซาก
ซากเหรอ
อุ้ยโหเพียบเลยเนาะ
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้มันลุ้นอยู่เว้ยมันออกไม่หยุดเลยวะเหินแล้วเหินแล้ว เหินแล้ว
เรื่องเวลนะแฮก
ขึ้นมาเปลี่ยนสี
เฮ้ยห่างเรือเปล่า ถ้าห่างเรือเราต้องตายได้นะ อย่าปล่อยคันไว้นะ คำมา
ไปแปะ
คำไป โอ้
แรงว่ะ
ยังไม่หมดแรงวะ
มันเมื่อสุดท้ายแล้ว
แต่แปดในตำนานหรือเปล่าวะเนี่ย
จากเล็กวะ
ไม่ใช่ซากเล็ก <laughs> คือจำได้เลย
ชื่ออะไรอะค่ะ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม ไปเรื่อยๆ
บอกข้าบอยสากเหล็กเอ้ยไม่ใช่สากเล็กวะ
ลองใบพัด
วันนี้ไม่เล็กของพี่หรอวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยไม่มาเล่นตรงนี้ว่าจะเข้ากล้องมั่ง แคบอยู่คนเดียว
เหินแล้ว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 
เดี๋ยวบานไหม
ยังไม่เจอเงาเลยว่ะ
ตาย
เพราะนั้นมันไกด์หักไปตัวไง
ไปก่อนนู่นเลย
อ๋อหักไฟก่อนนู่นเหรอ
โอ้ มา
ไป ขึ้นป่ะ
สีสุดท้ายแล้ว ทำไมไม่เห็น
สิ่งสุดท้ายยิ้มเห็นเงาเลยวะ
แต่ว่าเพชรขึ้นดีวะเพชรไม่ขึ้นเลยรอบเนี้ย
ไม่กล้าตึงพี่
ห่างนะห่างห่าง โอ้
เอ้ยมาหวานแห้งนะมึง
เฮ้ย
เฮ้ยหวานได้ดีแล้ว
ตักเบรกกูอยู่นั่นแหละ
<laughs>
เกิดช้อนมั่งว่ะเกิดช้อนมั่ง
ไม่ได้ ก็แต่งเบรกอยู่นะ ว่าแค่ไอ้นี่ก็กินยาได้เลย
โอ้
เวลาตัวที่ตีด้วยสุด
ไม่อะ
ไปเริ่ม
ไหนเลยเฮ้ย ใจะเย็น
เฮ้ยกระสอบเขาผ้าถุงผ้าเขาบอกว่า
โอ้ย
<laughs> กูเก่งสุดแล้ว
เนี่ยสีส้มสีสุดท้าย
10 เมตรสุดท้าย
อย่าพิงสายน้ำมันหลุดกลับบ้านไม่ได้นะพ่อหนุ่มข้างหลังอ่ะ
เออซีเว้ยซีเว้ยติดหัวกระบาล
ติดกากบาล
ระวังตาจอนะก้มให้ต่ำกว่าตาจอ ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พามาโหนี่
เดินไปพาไป
เหยียบคันทักอีก
หลบพื้นที่
เฮ้ย
เฮ้ยจะลากไปดิ
ก้มจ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 ม
เดี๋ยวพาดตาจอนะ
ใหญ่พาดตาจอ
มึงโดดน้ำแล้วขึ้นฝั่งนู้นมาอัดฝั่งนู้นไป
กดอย่างเดียวเลยล่ะ ฮะ
เดี๋ยวมันก็แย่
มึงโดดน้ำข้ามเรือไปเลย
ดีแล้ว
ว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้
ดำขึ้นไปขึ้นฝั่งนู้น
นั่งเลยนั่งเลย นู่นไปนู่นแล้วขึ้นบนแล้ว
โอ้โหไซส์แปดในตำนานจริงด้วยว่ะติดหัวกระบาล
เรื่อยๆตัวใจเย็นใจเย็นค่อยเล่น
เฮ้ยมันจะทำลายสถิติเราแล้วเหรอ
ค่อยเล่น
ลองไม่ต้องเอาลงน้ำก็ได้พ่อหนุ่ม
ปล่อยให้มันตายไปเลย
กูขี้เกียจล้าง
มันจมทั้งคันเลย โอ้ย
กูเกียจมานั่ง
อุ้ย กูก็เก่งเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย
เอออย่าไปแต่ต่อดิ
เอา
ไปหน้
ต่อตาจอโยนน้ำก่อนไหม
าเรือได้อย่างนี้นะ มันไม่ยอมว่ะ
ฮะ
เอาเถอะไม่ต้องเดี๋ยวมึงไม่รีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
นักเรือไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันก็ตาย
ไม่ใช่หน้าเรืออ๋อ
อ๋อ
อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก็มัน
จะไปไหนก็ได้
อยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวโดนถูกขาด
ไม่มัน จอ
มึงไปไหนกูก็ต้องตามมึงไปแน่
ตรงนั้นมันจอไง
โอ
ติดหัว้กระบาล
ย
ระวังม้วนท้องเรือ
ติดหัวกระบาลเต็มๆเลย
อย่าจริงดิ
ต้องคว้าเอวไว้ไหม
ไปดึงเกงในเพื่อนเลย
วนอยู่วนอยู่วนอยู่
โอ้ยมันล่มเลย
มันไม่เข้าปากไง ติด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 
โอ้
ติดสามทางก็ติดเบ็ดอันตาหนึ่ง
มันนอนอยู่ตกใส่กระบาลมัน
แน่ ไม่ยอมเลยเนาะ
เอ้ยอย่าเผลอปล่อยเบ็ดนะ
เผลอปล่อยคันลงไปนะ
ผมไม่เบื่อมันกระชากเลย
งวงอยู่นี่แหละงวงอยู่นี่
เอา
บวมปลาโอเลยนะ
พนันงัดขึ้นมาหน่อย
ค่อย
ม้วนม้วนแล้วก็โชกขึ้นมาพอมันขึ้นแล้วก็โชก ทำจะไปก็อย่าดันมันปล่อยมัน กูพากได้กูไม่ได้อะ
ระวังใต้ท้องเรือจุ่ม
เก่งก็ตอนนี้ไอตอนที่พากได้แล้วเก่งยิบหายเลย
พอ
ตอน
เซียนเยอะ
นี้ภาคดีแล้ว
เรียนนี่ตอนที่ว่ากินเบ็ดเพื่อนเลยนะ
แต่พอตัวเองก็คิดไม่ออก
เซียน
เงียบกิ๊บ
เออปั๊ม
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
อย่าปั๊มเยอะปั๊ม
อย่าปั๊มอย่าปั๊มเดี๋ยวหลุด
ไม่ยอมเลย
เฮ้ยจะถึงฝั่งแล้วเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันไซส์8ตำนานนะ
นั่งดูเลย เฮ้ยทำลายเราแบบว่า7 โลกว่าเนี่ย
ได้ได้ขึ้น มันขึ้นง่าย
มันไม่ตายเหมือน พี่อุ้ยวะ มันโดนเราโดนท้องอ่ะ
มันไม่เข้าปากอะดิ มันติดตัวกระบาล
มันก็ไม่รู้อะไรติดหัวมันก็วิ่งมั่วมัน
ยังตกใจยังไม่รู้สักทีวะ
อืม
ตกใจ วิ่งไปนั่นแหละ อะไรวะ อ๋อมันตกใจเสื้อที่มันสีแจ่ม
เนอะ ถอดเสื้อแล้วนะ
เห็นเสื้อตกใจ
โอ้โหมันจ่องเลยดิ
เฮ้ยไม่ต้องงั้นตอนนี้มันก็หมด
ไม่มันก็มึงอะ
มีสองอย่างนี่แหละ
พักกินน้ำก่อนไหม
วิ่งวนอยู่นี่
เดี๋ยวมันก็ขึ้น ระวังท้องเรือนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วโอ้
อืม
โอ้ยโอ้โห
โห
โอ้ ย
ใหญ่กว่าแล้ววะ
โอ้
สายแปดเรามาแล้ว
ระวังขาระวังขา สายแปดในตำนานมาแล้ว
โอ้ เสร็จไอ้ชิดขึ้นหน้าปกอีกแล้ว
โอ้ยหลบกล้องไว้อายอาย เฮ้ยสะบัดกูลนน้ำ
ว่าเอาเหยื่อออกก่อน
เดี๋ยวมันพักก่อนมันจะเป็นลม <laughs> โอ้เดเลือดพร้อม
อยู่ยังวะ อีเปอร์เนี่ยอยู่ โอ้โหติดหัวกระบาลเลย
เฮ้ยถ่ายรูปให้เหยื่อด้วยดิ
โอ้โหเกือบหลุดเลยพี่
เท่เลย
ยึดตึงนี่ขาดแน่นะ
น่าพอลุยแหละ
สายเจ็ด
เล็กกว่า โหเลือดเลือด
เช็ดเลย
โหเดเลือด
โอ้โห
อุ้ยเลือดออกกันแหละ
บอกวิวนั่นเลยวะ
อย่าเหยียบดิ ตะขอเปล่า
อินทรีย์ที่ว่าน้ำเย็น วันนี้ทั้งวันแล้ว
ขอเปล่า โอ้ เจ๊ เหยียบสัง
ปลาอะไรพี่
ได้หาอินทรีย์กูตัวที่เดียว
ไปไหนวะยังไม่เห็นเลย
นั่นน่ะ
ชิดคอ
โอ้โหปลาจิ๊กยังใหญ่กว่าใส่ลอยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อุ้ยยังไม่ครึ่งทียังไม่นาที
เนี่ย โอ้โห
ยกไหมตีเต็มเปล่า ขอเปล่า
เอา ได้วันนี้ได้ตัวหนึ่งเว้ย
อินซีนะ
เดี๋ยวไปสี่
ถือว่าอินทรีย์
พอพี่หนึ่งบอก3 ขีดก็เอาเนี่ย
3 ขีดเอาแล้ว อุ้ยโอ้โหประเทียบกับไอ้ตัวนี้มันคนละเบอร์เลยนะ
3 ขีดก็เอาอีซีเหมือนกัน
เอา อย่างโน้ก่อนกลับบ้านก็ยังดี
ไม่แห้วใช่ไหม
ได้ปลาแกง
อ๋อ
โอเคอะไรเนี่ย
น่ากินครับ หน้าดิน
มาได้ไงวะเนี่ย
หน้าดินแล้วไอ้ไม่ดอกไอ้เก่า
เฮ้ยเก่ามันออกอ่ะ
ซาก
เออซากเหรอ
เก๋าเห็นแล้ว
โอ้ยไม่ใช่เว้ย
อุ้ย
อุ้ย มาได้
อุ้ย
โอ้
ยังไง
ยมาได้ไงเนี่ย
มาได้ยังไง
<laughs> จะกลับบ้านอยู่แล้ว
โอ้
เออ
ดินเต็มฮะ
ทำให้คนอื่นเขาอยากอีก
ดินเต็มปาก
หมดวันแล้วครับผมกับทีมงานเด็กหนีเรียน วันนี้ก็ได้ประมาณ10ตัวนะ
13 ปะ
10 ตัว
ตัว 40 ตัว10 ตัว11 ตัวอะไรนี่แหละ
11 11ตัว โอ้ตัวซื้อเป็ดของเราไง
11
11ตัว โอเควันนี้ก็มีไซส์สวยอยู่ตัวนึงนะตัวนี้
2 ตัวครับ
2ตัวตัวนั้นได้8ป่ะ
ครับ 8ประมาณหลักเจ็ดหลักเจ็ด
ไซส์8 ไซส์7
8นะ
โอเควันนี้ก็ พอเท่านี้ครับไว้โอกาสหน้าขอบคุณมากกับทีมงานเด็กหนีเรียนนะครับ ทีมงานประจำ ไว้เจอใหม่โอกาสหน้าครับผมขอบคุณมากคร
บายคัรับ
บ